หลอด
อ๋อ
รู้ไหม มีสัตว์ทะเลและสิ่งมีชีวิตมากมายแค่ไหนอะที่ต้องตายจากหลอดพวกเนี้ย
ก็แค่หลอดอันเดียว ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
หนูไม่อยากเป็นฆาตกร
ฆาตกรอะไร
หนูไม่อยากฆ่าใคร
ไปฆ่าคงฆ่าใครอะไรที่ไหน ไม่เห็นมีใครตายสักคนเลย
เต่า โลมา สิงโตทะเล แมวน้ำ กวาง วาฬ พยูน
เพ้อเจ้อใหญ่ละ
ขยะพลาสติกที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ทำให้สัตว์ที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ต้องมาจบชีวิต
ใครๆเขาก็ใช้กัน
ความคิดแบบนี้สมควรถูกย่อยสลายไหม
โอ้ยฉันคงอยู่ไม่ได้นานหรอก เดี๋ยวฉันก็ตายแล้ว จะทำไปเพื่อ
เพื่อ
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 เพื่อไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน
ลดเลิกใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ลดขยะพลาสติก เพื่อสัตว์ทะเล เพื่อโลก เพื่อสิ่งแวดล้อม
แล้วถ้าคนอื่นเขาไม่ทำล่ะ
ก็เริ่มจากตัวคุณนี่แหละครับ ช่วยกันลด ละ เลิก ขยะพลาสติก
เพื่อไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน
ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก